คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 เช่นเคยครับ เหมือนเดิมครับ อยู่ในส่วนเกมยิงปลานะครับ แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม spadegaming ครับ ใน spadegaming นะครับ ก็จะเจอ Fishing War ครับ หรือประมงศึกนะครับ เข้ามาก็จะเจอเลยครับ คลิกเข้ามาก็จะเจอ 3 ห้องตรงนี้ครับ Junior Expert God Light นะครับ แต่ละห้องก็แตกต่างกันไป วันนี้งบผม 5,000 บาทครับ ผมจะไปที่ Expert เหมือนเดิม เหมือนเมื่อวานนี้เลยครับ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ซ้ำกันเข้าไปว่าจะได้ดีเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะ หรือเข้าอีกช่องทางครับ ใต้คลิปนี้ครับ มีลิงก์ให้กด มีระบบ auto ให้เข้าครับ เข้ากันมาได้นะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ตามระบบแป๊บเดียวครับ เข้ามาได้ถึงเลยนะ โอเค ผมไปห้อง Expert นะครับ วันนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกันนะ ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับห้องนี้นะ ไปดูกันเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ว่าเข้ามารับชมกันคอมเมนต์กันเข้ามาบอกนะฮะ ให้ผมทดสอบตรงนู้นทดสอบตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ อ่ะ ไปตรงไหนดีก่อน ผมชอบไอ้โม่งนะเอาไอ้โม่งก่อนเลยเนี่ย ชอบแต่เจ้าตัวเล็กตัวน้อยก่อนตัวเล็กตัวน้อย โหยากมากครับวันนี้
เจ้าสมควรได้รับมวล เจ้าได้รับมวล เจ้าสมควรได้รับมวล
ครับ อ่ะเข้าไปดู ตัวเล็กตัวน้อยก่อนครับ โม่ง วันไหนถ้าโม่งแตกยากเนี่ยตายยากเนี่ยมีสิทธิ์นะครับ
ยอดไปเลย
มีสิทธิ์แย่นะผมบอกไว้ก่อน มีสิทธิ์แย่จริงๆครับวันไหนไอ้โม่งตายยากไอ้ปลาตัวเนี้ยพวกเนี้ยตายยากอ่ะ
เจ้าผู้เกียรติ
อ่ะมาแล้วครับหนึ่งทีครับทุบกันเข้ามา ขอให้ได้1,000 กว่านะ ตุ้ม
สายฟ้าจงลงมา
ก็จะทุบได้ก็ไปกันหมดแล้วปะโถ 620 บาทเอง นะครับ ไปต่อครับ เนี่ยไอ้โม่งเนี่ยตายยากอ่ะ อันตรายเริ่มมานะครับ อันตรายเริ่มมาผมบอกเลย
โอ้ไม่นะ
อันตรายเริ่มมาจริงๆ อันตรายจริงๆครับ เนี่ยแตกยากตายยากเนี่ย ขนาด20 บาทนะตายยากถ้าแบบนี้นะครับ ต้องถอยนะ อย่างนี้ต้องถอยนะครับ อย่างนี้ต้องถอยนะครับ ดูกันไว้ก่อนนะครับ อย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้อันตรายสำหรับเรามากเลย ว่ายิงแต่ไอ้โม่งนี่แหละเรียกมันไอ้โม่งไม่รู้ปลาอะไรโหโตเลย
ยอดไปเลย
มันต้องอย่างนี้ดิยิงแล้วก็มันต้องแบบนี้นี่ โอ้คาถาไม่ได้เรื่องเลย
ยอดเยี่ยม เจ๋งไปเลย
มันต้องแบบนี้ไหม
อะไรจะ
ต้องแบบนี้ไหม
องค์ราชา
ต้องแบบนี้ไหม โอ้โหครับหายไปแล้วทีนี้ผมก็จะอดทนรอเจ้า มังกรนะ เราจะไปตีตรงไหนดีนะครับตรงนี้อ่ะกินอ่ะยิงมาครับยิงไป เก็บให้เรียบ อย่าให้เหลือเหลือไหมอ่ะ เหลือไหมอย่าให้เหลือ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  ไหนครับ ก็ยังแย่อยู่ไม่ต้องพยายามยิงมากนะเนี่ยเราแค่ทดสอบดูแล้วกันนะครับว่า เพราะว่ามันตายยากนะครับกระสุนหายนะครับยอดเงินหายตรงนี้นะ อย่าไปยิงมากครับเราลองก็ได้นะลองที่1 บาทเนี่ยอ่ะดูดิ
โอ้ไม่นะ หยุดนะ
ดูดิดูเอาดูเอา
โอ้ไม่นะ หยุดนะ
ดูเอาครับ พอพี่พอพี่ ทีนี้ครับรอมังกรแล้วครับ ที่20 บาทครับมังกรมาสักทีครับนี่ครับมังกรมาแล้วครับ ขอที่20 บาทครับมังกรมาครับยิงเลยครับ ปล่อยไหลเอ้ายิงมาเข้าวินนี่ครับเข้าวินนี่ครับที่20 บาทครับมาดูกันรอบแรกครับ รอบแรกจะโดนที่เท่าไหร่ครับ 1,200 ไปแล้วนะ รอบที่2ครับ 2,400 ครับนี่ตีตื้นเข้ามาแล้วครับเราจะยิงกันต่อไปกันที่มังกรนะครับ จะจบสวยๆหรือไม่ครับมาดูกันต่อไปครับ มาดูกันต่อไปครับมังกร มา ปาด ปาด30แล้วครับ โอ้โหตายครับวันนี้ตายตายตายจริงๆครับมังกร นะ ตายจริงๆครับวันนี้ จบครับขอจบให้ตรงนี้นะวันนี้ไม่เป็นไรครับวันนี้เราอดนะครับเดี้ยงนะเดี้ยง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 จริงๆครับ 5,000 บาทนะ ไม่เป็นไรครับติดตามมันต่อไปนะครับเราไม่ท้อเดี๋ยวงบวันหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกนะ เหลือ11 บาทใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะผมลอง ที่1 บาท แหม <laughs> มันก็ไม่แน่นะครับ10 บาทอาจจะแตกได้นะเมื่อกี้แหมทีแรกก็3-4ทีก็แตกตายเลยนะไม่เป็นไรครับติดตามกันต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่นะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีแหมยิงอย่างเมามันนะครับเราเล่นยอดสูงมันก็ต้องมีวัดใจกันบ้างนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกันต่อๆไปนะครับ โอเควันนี้ผมลาไปก่อนเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ